ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมคุณไอซ์ Gardener TV นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างบุษบก นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีพวกบล็อกโทนไม้ไผ่ นะครับโทนเหลืองๆแบบนี้นะครับแล้วก็บล็อกทองนะครับมีกำแพงหินทรายแท่งเอ็นแล้วก็โคมไฟ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผังกันก่อนเลยนะครับ11คูณ11 11คูณ11นะครับผังประมาณนี้เนาะนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้นำบล็อกทองวางที่หัวมุม แบบนี้ นะครับ นะครับกำหนดจุดก่อนนะครับ แล้วก็เว้น4ช่องวางบล็อกสีทองช่องที่5นะครับ1 2 3 4แล้วก็วางช่องที่5นะครับ1 2 3 4แล้วก็ช่องที่5ไปเรื่อยๆทุกด้าน นี่ลักษณะแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นนำบันไดไม้ไผ่วาง นะครับ เติมช่องว่าง จะได้ลักษณะแบบนี้จากนั้นก็นำบล็อกทองนะครับมาประกบไว้ ประกบด้านบน เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมายังไม่จบ ให้ท่านผู้ชมวางเติมมุมตรงนี้ นะครับแล้วก็ลากมาเลย ลากเป็นขอบนะครับ เขาก็จะได้ขอบมาลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับนำนี่เลยครับ กำแพงหินทรายวางนะครับ ตรงนี้บริเวณตรงนี้มุมตรงนี้ นะครับทั้ง4มุม นะครับมุมตรงกับตรงนี้เลย ก็จะได้ลักษณะแบบนี้จากนั้นก็วางบล็อกทองแบบนี้ครับเติมที่ช่องว่าง ของระยะเสาตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ดันนะครับบล็อกตรงนี้ขึ้นมาดันแบบนี้นะครับ นี่ ดันขึ้นมา2บล็อกนะครับดันมาด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ลากปึ๊บ เป็นกำแพงที่อยู่ด้านในนะครับ นี้เป็นการสร้างฐานนะครับ นะครับจากนั้นวางแบบนี้ครับ เป็นด้านสะท้อนของด้านล่างนะครับแบบนี้ นะครับบล็อกทอง นะครับ แล้วตรงหัวมุมนะครับเราก็จะเว้นไว้ใส่กำแพงหินทราย นะครับใส่เข้าไป ต่อมานะครับเราจะทำแบบนี้อีก1ชั้นนะครับ เริ่มวางนะครับ เริ่มวางกันที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ดูนะครับ นี่หัวมุมนะครับ แล้วก็นะครับแบบนี้ ใส่เหมือนเดิม นะครับแล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่ง นะครับความสูงก็เท่าเดิมนะครับตรงนี้ก็2บล็อกเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็บล็อกทองนะครับ ตรงนี้นะครับโอเคแล้วก็นี้ครับปึ๊บเหมือนเดิมนะครับเว้นไว้ แล้วก็ใส่เข้าไปปึ๊บ เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับแค่ขนาดนะครับจะย่อสเกล นะครับ ต่อมานะครับเราจะเริ่มทำตรงบริเวณนี้แล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มวางลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ เป็นฐานแบบนี้ก่อน นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ดูตามนะครับ ก็จะเป็นฐานแบบนี้นะครับแล้วก็ปูปิดทึบไปเลย ปูปิดทึบไปให้เป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้นะครับผมจะเริ่มวางเสานะครับ ใช้บล็อกทองเหมือนเดิมนี่แหละนะครับสูงประมาณ7บล็อกนะครับหรือใครจะ8บล็อกก็ได้นะครับตรงนี้ก็คือเสานะครับสูงประมาณ 7-9 นะครับกำลังดีนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับผมจะสร้าง7บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7นะครับ1 2 3 4 5 6 7โอเค เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ นะครับลากตรงนี้ เชื่อมนะครับ4มุม4ด้าน โอเคนะครับจากนั้นก็ทำการวางตรงนี้ครับปึ๊บปึ๊บเว้นช่องไว้ นะครับบางคนอาจจะเดาได้แล้ว ก็คือ นะครับใส่กำแพงหินทรายเข้าไป นะครับเหมือนเดิมนะครับคล้ายๆเดิม นะครับผมใส่ให้ดูเป็นลักษณะเหมือนย่อมุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็ทำการนะครับวางแบบนี้นะครับดูนะครับ บันไดนะครับให้เรานะครับวางบันไดให้ไผ่โดยการเรานะครับจะต้อง หันหน้าไปแบบนี้ นะครับ แล้วก็วางครับ ตรงกลาง ซ้ายขวา นะครับของทุกด้านเลย ตรงกลางซ้ายขวานะครับ ในส่วนของตัวขั้นตรงนี้เขาจะหันเข้าทางนี้ นะครับ นะครับโอเค ทีนี้นะครับก็ทำการนะครับวางแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อมานะครับให้นำบันไดนะครับวางล้อมนะครับ นะครับวางล้อมไปเลย แล้วก็วางบล็อกสีทองนะครับโดยเว้นหัวมุมทั้ง4ไว้นะครับไม่ต้องวางเนาะ นี่นะครับเว้นไว้ นะครับแล้วก็เติมนะครับกำแพงหินทรายเข้าไปที่ส่วนที่เราเว้นเอาไว้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็ นะครับวางลักษณะเดิมๆนะครับแบบนี้โดยผมจะวางแค่ตรงกลางเนาะ โอเคนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้ก็นำบล็อกทองนะครับวางปิดปึ๊บตรงนี้เลย นะครับ นะครับจะเป็นลักษณะของบล็อกแบบ3x3 ลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับก็ทำ step คล้ายๆเดิมนะครับผมก็จะนำนะครับ บันไดนะครับวางล้อมไป ก็จะเป็นในรูปแบบลักษณะแบบนี้เลย แล้วทีนี้ก็วางแบบนี้ครับ ให้เป็นลักษณะของเครื่องหมายบวกนะครับ นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับก็วางแบบนี้ครับ ประกบนะครับแบบนี้ เป็นบันไดหันหลังชนกัน4ด้าน แล้วก็ตามด้วยบล็อกสีทองนะครับวางอุดเข้าไป แล้วก็ต่อไปอีก3บล็อก นะครับ ตามด้วยนี่เลยครับ บล็อก กำแพงหินทราย3บล็อก ตามด้วยรั้วไม้ไผ่ นะครับ2บล็อก นะครับเป็นลักษณะยอดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็บล็อกทองนะครับปึ๊บ นะครับยังไม่จบนะครับแล้วก็บล็อก รั้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยแท่งเอ็นนะครับ แล้วก็โคมไฟ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับสวยงาม ยังไม่จบนะครับหลังจากที่เราทำยอดเสร็จแล้วนะครับยังมี detail นะครับที่หลงเหลืออยู่นะครับ ผมจะเริ่มทำตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ วางบันไดกลับหัวนะครับตรงนี้บันไดไม้ไผ่เหมือนเดิม นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วทีนี้ด้านในตรงนี้นะครับผมก็จะวางแบบนี้นะครับ เหมือนกันวางเหมือนกัน วางบันไดกลับหัวเหมือนกันนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับในส่วนที่เป็นด้านในเนี่ยก็นำนะครับแผ่นสแลบไม้ไผ่นะครับวางตรงนี้ เติมเข้าไปนะครับ นะครับอันนี้ก็จะประมาณนี้ โอเคเนาะ ทีนี้นะครับผมก็จะเติมรั้วไม้ไผ่เข้าไปตรงนี้ครับ นะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับ ยังไม่จบนะครับดีเทล ทีนี้ผมก็ทำการนะครับนำรั้วไม้ไผ่นะครับมาแทรกตรงนี้ แทรกตรงช่องว่างที่เหลือตรงนี้นะครับ นะครับทั้งด้านล่างด้านบนนะครับตรงนี้ด้วย นี่ด้านล่างด้านบนนะครับแทรกไปให้หมดนะครับ ให้ครบทุกด้านนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้แล้วก็ตรงบริเวณนี้ด้วยนะครับ ผมจะขอท่านผู้ชมนะครับเติมนะครับนี่เลยครับ กำมะหินทรายเข้าไปสักนิดหนึ่งนะครับ เติมเข้าไปสักนิดหนึ่ง นะครับ เพื่อความสวยงาม นะครับสวยงามนะครับโอเคนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ ต่อมานะครับดูบริเวณตรงนี้นะครับผมก็จะทำการนะครับ นำบล็อก กำแพงหินทรายนะครับวางแบบนี้ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับก็นำบล็อกทองนะครับ มาวางเป็นฐานตรงนี้อีกนะครับ นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของแบบ 3x3 นะครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับ ถ้าอยากให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นก็สามารถขยายสเกลได้ นะครับ โดยจะเริ่มขยายตั้งแต่ฐานนะครับ อันนี้ผมสร้างเป็น 11x11 นะครับ ก็ขยายเป็นนะครับ 15x15 ก็ได้นะครับ เป็น 19x19 ก็ได้แล้วแต่นะครับ นะครับ อันนี้คือการขยายนะครับ ยังไม่จบนะครับ detail เนี่ยผมว่ายังไม่พอนะฮะ เราจะต้องใส่ให้มีความอลังการแบบที่สุดเลยนะครับ ผมจะเพิ่มนี่เข้าไปครับ เห็นไหมครับ ที่ผมถืออยู่มันไดไม้ไผ่นะครับ วางตรงนี้ตรงกลางแล้วก็ซ้ายขวา นะครับ ที่อยู่บล็อกแบบนี้เนาะ นี่ตรงนี้ด้วย นะครับ นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ขออภัยนะอันนี้กวางเกินแล้ว นะครับ ทีนี้นะครับก็นำนะครับ ประตูรั้วไม้ไผ่นะครับ วางแทรกเข้าไป นะครับ แทรกตรงช่องว่างนะครับ นะครับ เห็นไหมอลังการแล้วนะครับ ตอนนี้อลังการงานสร้างแน่นอน ในส่วนของเพดานตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้เป็นคอนกรีตแดงแล้วกันนะครับ ใส่เข้าไป อาจจะปิดเป็นแบบนี้แล้วกัน นะครับ หรือว่าอาจจะเพิ่มดีเทลเป็นแบบนี้ก็ได้ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นมอดเงาแล้วกันนะครับ ว้าวนะครับ สวยสดงดงามอลังการสุดๆไปเลยนะครับ นี่ก็คือ บุษบกนะครับ นะครับ สวยงามสุดไปเลยนะฮะ นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไป กดไลค์ กดติดตามเพจ Gardener TV ด้วยนะครับ ที่ผมเว้นไว้ตรงนี้นะครับ ก็สามารถประดิษฐานพระพุทธรูปก็ได้นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือใครจะทำเป็น ธรรมาสน์ก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องสร้างเป็นบันไดขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ จะรังสรรค์เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชม